วันนี้นะคะแนนก็มาลองชุดงานหมั้นนะคะ ในพิธีจีนค่ะ ก็เลยเป็นชุดสีแดงนะคะ แล้วก็เป็นลูกไม้ พอเห็นแล้วก็รู้สึกว่าสวยมากค่ะ สวยสวยเวอร์จนกลัวแขกหมั่นไส้นะคะ เพราะว่าชุดอลังการมากค่ะ แล้วก็ตอนแรกที่คุยไว้ก็ไว้ใจแล้วก็เชื่อใจฟินาเล่แล้วก็พี่ปาพี่เกอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าพอมาเห็นชุดจริงๆนี่คือสวยมาก สวยกว่าที่คิดไว้เยอะเลยค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทีมงานฟินาเล่ทุกคนด้วยนะคะ ค่ะพรุ่งนี้นะคะก็จะถึงวันหมั้นของเราแล้ว <laughs> แล้ววันนี้นะคะก็เป็นวันสุดท้ายแล้วที่จะมาลองชุดครั้งสุดท้ายแล้วก็รับชุดนะคะ ก็สวยมากๆเลยค่ะ ต้องขอขอบคุณทีมงานฟินาเล่ทุกคนเลยนะคะ ที่ดูแลเราสองคนอย่างดีนะคะ แล้วก็พี่ปาพี่เกนะคะที่ช่วยทำให้ทุกอย่างออกมาเป็นแบบที่คิดนะคะ จริงๆเกินที่คาดไว้ด้วยค่ะ สวยมากๆค่ะ สวยจนแบบกลัวแขกหมั่นไส้เลยค่ะ เพราะว่าแค่งานหมั้นชุดยังขนาดนี้ <laughs> ก็ขอบคุณมากๆค่ะ Finale Wedding Studio มีที่นี่ที่เดียวที่กรุงเทพเท่านั้นนะคะ ถ้ามาเราไม่เจอพี่ปาหรือพี่เกนะคะแสดงว่าของปลอมนะคะ ต้องมาแล้วเจอเจ้าตัวนะคะ